อาชีพนวดเนี่ยมีรายได้กี่ช่องทาง ประกันมือเนี่ยปกตินะนักเรียนร้านตามร้านเขาให้กันอยู่ก็ประมาณ 300นะจะ 300 400 500 แล้วแต่ขั้นต่ำเนี่ยวันละ 300 สมมติ 300 ร้านที่ให้น้อยๆคือขั้นต่ำคือ 300 นะครับต่อวันนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่มีลูกค้าคือไปนั่ง ไปเข้าร้านแล้วนับเลย ถ้าลูกค้าไม่ได้ถึงเป้าตามที่ตกลงเนาะก็จ่าย 300 300คูณ30 เท่าไหร่ 9,000 ดอกแรกมาแล้วรายได้ที่2นะครับก็คือค่ามือ หรือเขาเรียกว่าแบบค่านวดค่ารอบนวด นะตัวเนี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งกัน 40 ถึงเท่าไหร่ 50% แล้วแต่ที่ส่วนใหญ่สมมุติในพัทยาค่านวดไทย 200 นวดเท้า 200 แบ่งกันคนละครึ่ง 50 50 ก็เท่าไหร่ 100 บาท 100 บาทเนี่ยส่วนใหญ่หมอที่แบบเขาเรียกอะไรเขาพอใจว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันควรได้กี่รอบกี่รอบงาน ส่วนใหญ่ก็พอใจกันที่ประมาณสัก 5 รอบ 5 รอบคูณเอาสัก 120 แล้วกันเดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วอ่ะก็เป็น 600 บาท 600 บาทคูณเท่าไหร่คูณ 30 เลยขยันขยัน 18,000 18,000บวก 9,000 เป็นเท่าไหร่แล้วนักเรียน 27,000 ก็น่าสนใจอยู่นะ ข้อ 3 ทิป ทิปเนี่ย vary ตามร้านตามสถานบริการต่างๆนะ300 ขั้นต่ำนะ แต่จริงๆ บางคนได้รอบละพันก็มีนะเอา 500 แล้วกัน คูณ 20 เป็นเท่าไหร่ อีก10,000เอาก้อนสีชมพูนี้นะ ก้อนชมพูนี้กับก้อนนี้ 25,000โอเคไหมครับ หรือจริงๆ คือพูดง่ายคือ 20,000 ถึง 50,000หาได้อยู่แล้วในประเทศนี้นะครับ คือยิ่งถ้าเกิดนักเรียนเก่งนะครับ แล้วก็มีความรู้จริงๆนะ ก็สามารถไปทำงานสปาก็ได้ โอเคไหมพอสปาปุ๊บรายได้มันจะกระโดดไปกว่านี้อีก